แต่วันนี้ไม่ต้องรอครับค่าแก๊สขึ้นเรียบร้อยและขึ้นมาและมีแนวโน้มต่อไปว่าเดือนหน้าก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมฮะราคาแก๊สหุงต้มปรับขึ้นอีกหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมตามมติของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะครับทำให้แก๊สหุงต้มประเภทถังสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยขึ้นมาถึงถังละอีกถังละสิบห้าบาทตอนนี้ราคาขายเนี่ยไปอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสามบาทต่อถังนะครับจากเดิมนะฮะเคยอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดและในเดือนหน้าก็จะเป็นการขึ้นค่าก๊าซหุงต้มอีกหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นจะส่งผลให้กับราคาแก๊สหุงต้มซึ่งไม่รวมค่าขนส่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะขึ้นไปทะลุเกินสี่ร้อยคือไปถึงสี่ร้อยแปดบาทนะครับทีนี้ถ้าใส่ค่าขนส่งเข้าไปก็นั่นแหละครับสี่ร้อยห้าสิบบาทกลายเป็นค่าแก๊สหุงต้ม แพงที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับซึ่งส่งผลกระทบต่อครัวเรือนและบรรดาพ่อค้าแม่ขายโดยเฉพาะกลุ่มร้านอาหารสตรีทฟู้ดต่างๆแล้วก็ตามห้องแถวเป็นอย่างหนักเลยนะครับแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งย่านพระรามสี่ก็บอกอีกแล้วว่าราคาแก๊สที่ขึ้นเช้าวันนี้ต้นทุนก็เพิ่มถีบตัวขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถจะขึ้นราคาอาหารได้อีกครับเพราะว่ามันจะไปกระทบทั้งยอดขายทั้งคนรับประทานทำให้ร้านก็กัดฟันต่อไปแบกรับต้นทุนต่อไปคือถ้าสู้ต่อไม่ไหวก็ปิดร้านอย่างเดียวครับขณะที่ประชาชนบอกรู้สึกแย่นะฮะกับค่าครองชีพที่ถีบตัวสูงขึ้นแบบชนิดเดือนข้ามเดือนขณะเดียวกันรายได้ก็ไม่ได้ขึ้นแบบเดือนชนเดือนวอนรัฐบาลก็ควรจะเห็นใจด้วยนะครับโดยลงพื้นที่มาบ้างเพื่อมาดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในขณะ